ดูมันทุกคน อ้าวอ้าวค้าง โอเค ผมด่ามันไปแล้วนูบ ดูไว้ ทีมเขานะ ข้างบนสุด ไอ้ค่าสิบหกตัว โปครับทุกคน โคตรน่าเบื่อ คือมันน่าเบื่อเกินทุกคนเข้าใจปะ คือ คือจะโปรไปทำไมอะถามจริง นะมารัวๆเลย เนี่ย ดูดิ คือแบบ หน้าด้านมากครับทุกคน เออ ถ้าใครเห็นคนนี้นะ ถ้าเขายังไม่โดนแบนนะ กดแบนดูครับ ดู เออ คนนี้แหละ เออ
กรณีหนึ่งค่ะมีหญิงสาวอีกคนหนึ่งชื่อน้อง
เดี๋ยวผมไป report แป๊บหนึ่ง กรุณารอสักครู่ฮะ เจอบอกเลย มันเล่นโปรทุกคน มันคงไม่ใช่นักแข่งอะไรหรอก โปรครับทุกคน
เป็นแอดมินของเพจแม่จะเมียจาก
เออ ไหนๆก็แล้วแบนเลยละกัน ก็ลงแรงไง เล่นอยู่ดีๆเจอโปรครับคนแม่งคือแบบ ดูดูไอ้ที่หนึ่ง คนเนี้ย เออ ไอ ดี สาม วี ซี เอ็กซ์ หนึ่งเนี่ย